สวัสดีค่ะไปกินเกาเหลาน้ำตกกับข้าวนะคะ นี่ค่ะลูกชิ้นค่ะมีลูกชิ้นอย่างเดียวแหละค่ะ เราเอาแบบน้อยๆนะคะ ไม่เอาเยอะนะคะเอาพอกินเหมือนกับน้ำตกนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นี่นะคะน้ำตกนะคะขึ้นเข้มข้นเลยนะคะ เราก็จะไม่ใส่อันนั้นมากนะคะน้ำปลา เพราะนี่มันเข้มข้นนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เกาเหลาค่ะเกาเหลา ค่ะนี่ค่ะร้านนี้นะคะหยอกไปนิดนึง แล้วเราก็กินกับข้าวนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ เอาแบบเอาเอาน้อยๆหน่อย ไม่ต้องเยอะ อันนี้เป็นน้ำตกนะคะ ข้าวก็ราดไปค่ะ นี่ค่ะน้ำตกกับข้าว เกาเหลาน้ำตก มากินกันแบบง่ายๆเนาะ กินง่ายๆ มันก็เตี๋ยวเรือนะคะถ้วยเล็กๆ กินแบบอร่อยๆนะคะ อืมคนไป อร่อย ใครกินพริกเผ็ดก็ใส่ไปค่ะ นี่แล้วก็เข้มข้นเลยค่ะ ลูกชิ้น เกาเหลาเกาเหลาน้ำตกลูกชิ้น เครื่องปรุงเราปรุงพร้อมหมดแล้วแต่อร่อยนะคะ อร่อยแซ่บๆเลยค่ะ นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูนะคะ อร่อยอร่อย เอาน้ำแบบคลุกคลิกหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ กินกับข้าว ไม่ ข้าวอย่างเดียวอ่ะ เผ็ดแล้วแหละใส่พริกนิดเดียวเองนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ มากินนะคะ อร่อยอร่อยจ้า